สวัสดีกุ้มครับทุกท่านวันนี้ยูซุปนะครับอยู่ที่ซอยเจริญกรุง 103 นะจะพาทุกคนมาแนะนำร้านโรตีขึ้นชื่อในชุมชนนี้กันเขาเรียกว่าชุมชนอันอติกนั่นเองนะฮะอยู่ข้างหลังยูซุปนี่เลยเป็นร้านโรตีเตฮาเรนะเขาจะขายเป็นชุดอาหารเช้ามีเมนูโรตีแล้วก็เมนูชานะหลากหลายเมนูน่าลองมากเดี๋ยวเราไปลองชิมกันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยอย่าลืมโหลดแอป Makan Halal Guide ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่โหลดแอป Makan Halal Guide โหลดเลยนะครับตอนนี้อนาคตเรามี Delivery ด้วยคุณอยู่ไหนในประเทศไทยคุณหาร้านฮาลาลใกล้ตัวได้ง่ายๆนะร้านนี้เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่เช้าปิดไม่เกิน 10 โมงนี่คือของหมดแล้วเผลอๆ9โมงนี่ของหมดแล้วนะตอนนี้เรามาสายนะฮะดูซิว่าจะเหลือเมนูอะไรให้เราทานบ้างไปครับมาเรามาสั่งเมนูมาดูเนี่ยอันนี้จะเหมือนเป็นไส้มะตะบะนะคุณดู นี่เป็นนี่เนี่ย
อันนี้ไส้ไก่ค่ะ
ไส้ไก่แล้วก็ไส้เนื้อนี่จะหมดแล้วนะฮะ จะมีเป็นเมนูมะตะบะเนื้อไก่หวานนะถ้าหวานนี่ก็คือกล้วยกับไข่แล้วก็เป็นสารพัดโรตีชุดอาหารเช้ามีด้วยเราเอาเป็นชุดอาหารเช้าดีกว่าเนอะอยากรู้เหมือนกันว่าทางร้านจะจัดแบบไหนมานะฮะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันมาทุกคนเมนูมาแล้วนะเราสั่งไป1 2 3 4 อย่างอีกอย่างหนึ่งกำลังมาเลยฮะ ขอบคุณฟาติมาครับผมวันนี้แม่นี่ครับทุกคนเซตนี้คือชุดอาหารเช้านะครับจะมีเป็นตัวขนมปังไส้กรอกนะครับไข่ดาวมาให้และนี่ครับไม่สะใจมาร้านโรตีก็ต้องทานโรตีกับโรตีตบนมน้ำตาลนะครับ และนี่ชาร้อนเป็นแบบชาชักนะส่วนอันนี้ไข่ลวก สารภาพส่วนตัวไม่เคยทานนะครับ เวลาซื้อไข่ลวกมาเนี่ยยูซุปก็จะไปเวฟให้มันสุกเนาะเดี๋ยววันนี้จะลองซดดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงหลายคนบอกอร่อยนะกำเงินแค่1แบงค์เขียวมาก็กินเมนูที่ร้านนี้ได้แล้วนะครับ คือเราต้องเริ่มอันนี้ก่อนใช่ไหมทุกคน เหยาะก่อน แล้วก็พริกไทย มาฮะลองดูบิสมิลลาห์ครับ มาเรามาเริ่มกัน เมนูอาหารเช้าก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าขนมปังเนี่ยเขาใส่ไส้อะไรมาให้ไหม อ๋อเป็นขนมปังทาเนยนะฮะ แล้วก็บีบซอสมะเขือเทศ สิ่งที่คิดคือเราน่าจะบีบสวยนะแต่ว่าสิ่งที่ได้คือมันเละตุ้มเป๊ะนะฮะ ขนมปังห่อ จิ้มไข่แดง ว่าเป็นชุดอาหารเช้าที่รองท้องได้ดีเลยนะ กับเมนูนี้แล้วก็อันนี้ครับเมนูโรตีตบนมน้ำตาล บรรยากาศรอบข้างนี่ดีมากเลยนะเหมือนเห็นคนในชุมชนแบบเดินเล่นผ่านไปผ่านมาเนาะโรตีไม่มันเลยหอมเนยนะครับผมเคี้ยวได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มบวกกับความหวานของนมข้นหวานกับน้ำตาล โคตรอร่อยตบท้ายด้วยชาร้อนๆครับกับชาชัก ไม่หวานเลยนะฮะหอมชาชื่นใจมากมันเป็นอะไรที่คู่กับอาหารเช้าจริงๆคุณชาร้อนๆเนี่ย เชื่อว่าใครหลายคนที่ผ่านมาแถวเจริญกรุงเนาะไม่รู้จะตื่นเช้าไปหาร้านฮาลาลทานที่ไหนก็แวะเข้ามาที่ซอยเจริญกรุง103นะเดินมายาวๆเลยคุณสังเกตป้ายหน้าร้านที่ยูซุปชี้ให้เมื่อสักครู่นะฮะหรือเอาง่ายกว่านั้นโหลดแอป Makan Halal Guide ค้นหาพิกัดได้พิมพ์ในช่องค้นหานะว่าโรตีเตฮาเระนะครับ ร้านนี้จะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่6โมงเช้าถึง10โมงแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะเปิด6โมงเช้าเหมือนกันแต่ปิดช้ากว่านี้หน่อยแต่ยังไงยูซุปก็แนะนำให้มาช่วงเช้าดีกว่านะครับผมนอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็มีร้านฮาลาลอีกหลายร้านในซอยนี้อยากให้ทุกคนได้แวะเวียนมากันนะครับกับชุมชนอันอาติกเนาะรับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณทางร้านที่ให้ยูซุปมารีวิวนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่กดไลค์กดแชร์ให้ยูซุปหน่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปหาร้านฮาลาลเด็ดๆแนะนำอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ไปกินต่อกันครับสวัสดีกุ้ม